บ้านครับวันนี้ผมจะมาทดสอบเครื่อง Suzuki 2.5 แรงนะฮะโดยทำแท่นเครื่องติดไว้กับ Big Fish รุ่น bigfish103 นะฮะแท่นเครื่องที่ทำไว้แบบนี้นะครับผมเคยไปลองที่อ่างเก็บน้ำประแสมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ผมลงทะเลไปเกาะมันในนะฮะ ก็คือผมได้เอาเครื่องปั่นของรุ่น bigfish103 ออก ก็คือเอาตรงนี้ออกครับ แล้วก็กลึงไม้เนี่ยกลึงไม้มะขาม คือผมทำจากเขียง มาอุดไว้ มันจะแน่นหน่อย ครับเนี่ยครับ จะแน่นผมมาอุดกันน้ำเข้าฮะ แล้วก็ปึ๊บ ติดกับตัวนี้ไว้ฮะ ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่กันกระแทกกันมุมอะไรฮะ เอาไว้บิดอันนี้เพื่อให้ยึดติดไว้ บิดยันไว้ไม่ให้มันเด้งขึ้นมานะครับ และ แท่นเครื่องนี้ก็ทำอาจารย์บีเป็นคนออกแบบให้อยู่ในกลุ่มคายักระยองนะฮะ จากอำเภอแกลงมาแหลมแม่พิมพ์นะครับก่อนถึงปั๊มปตทนะครับจะมีไฟแดงอยู่เลี้ยวซ้ายไปตรงไฟแดงนะฮะแล้วตรงไปตามทางเรื่อยๆครับ จะไปสู่อ่าวมะขามป้อมหรืออ่าวไข่นะครับ ตรงอ่าวไข่นะฮะจะมีสำนักงานเก็บค่าลงแรมนะฮะ คายัก50 บาทถ้าเป็นสปีดโบ๊ทจะเสีย100 บาทครับ ทางลงดีครับ แรมที่ลงดีมากครับ bigfish103 ครับ ไปเกาะมันในครับ ลองกับเครื่องซูซูกิ 2.5 แรงครับ คันพร้อม น้ำมันสำรองก็พร้อมครับ กับเครื่อง 2.5 ครับลองกันครับ กำลังเดินทางไปสู่เกาะมันในครับ ไปหาหมายตามหิน ต่างๆรอบๆเกาะครับ ลากเรือไปหนึ่งลำคือน้องเจมส์ ลากเรือมานะฮะ ขนาดนั่น ขนาดมีคลื่นมีอะไรเรือก็เสถียรดีครับ bigfish103 การโครงการ ให้ตัวดีครับเสถียรน้ำดี แต่ก่อนมาทางที่ดีควรจะดูลมดูคลื่นก่อนนะครับ ว่ามีคลื่นสูงไหมหรือว่าลมแรงไหมนะครับ ต้องเช็คให้ละเอียดเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองครับที่สำคัญอย่าลืมใส่ชูชีพครับ
มาสมทบกับพวกอีก2ลำครับ ได้แต่ฉวยแต่ไม่ติดฮะ <laughs> น้ำมันนิ่งนะ ครับพี่ตีนะครับนี่พี่นะ
น้ำ ที่มานะฮะ ช่วงนี้เป็นน้ำที่ใสมากครับผมได้เห็นฝูงปลาอยู่ข้างล่าง เนี่ยครับ ปลาสลิดหินอะไรต่างๆนะครับ ว่ายเต็มไปหมด น้ำใสสวยครับ โชคดีด้วยครับวันนี้ลมไม่แรง แล้วก็คลื่น ไม่ค่อยสูงครับ มาสบายๆชิวๆครับ
ผมปล่อยครับตัวมันเล็ก
สรุปนะครับ Suzuki 2.5 แรงเหมาะกับ bigfish103 ได้ดีครับ ทำความเร็วได้ประมาณ 10-11 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ วิ่งได้เสถียรได้ดีครับ